สวัสดีอินเจแปนครับพี่น้อง ได้ว่าอยู่อพาร์ตเมนต์ได้ว่าอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น บางเที่ยก็ได้ยินเสียงข้างห้องผู้อื่นผู้นั้นผู้นี้แน่เขาเจ้าเฮ็ดเสียงดังใส่อย่าว่าแต่ผู้อื่นเฮ็ดเสียงดังใส่ทอนพี่น้อง เจ้าของก็เฮ็ดเสียงดังใส่เขาคือกันด้วยความที่ว่าคนญี่ปุ่นส่วนหลายเขาเจ้าสิอาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์ตั้งแต่ใดส่วนหนึ่งเขาเจ้าก็สิฮู้จักกฎฮู้จักพื้นฐานอยู่แล้วว่าอย่าเสียงดังให้ฮู้จักเกรงใจคนข้างห้องนำแน่จังสั่นจังซี่ บางเที่ยคนต่างประเทศได้มาอาศัยเช่าห้องอยู่คนญี่ปุ่นเขาเจ้าก็บ่อยากเช่าให้หมายถึงเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี่ล่ะพี่น้องเขาเจ้าบ่อยากให้คนต่างประเทศเช่าบางคนถึงสิอยู่ในกรณีมาเช่าอยู่กับผัวกับเมียที่เป็นคนญี่ปุ่นอยู่นำก็สร้างทางอพาร์ตเมนต์บางหม่องเขาเจ้าก็บ่ยอมเด้พี่น้องเขาเจ้าก็บ่ให้คนต่างประเทศเช่าอยู่คือเก่าย้อนว่าส่วนหลายวัฒนธรรมนู่นนี่นั่นมันต่างกันคือว่าหั่นล่ะพี่น้องก็สิยกตัวอย่างง่ายๆคือจังปุ่มนี่ล่ะติเฮาเคยอยู่บ้านเฮาเฮาบ่เคยอาศัยเช่าอยู่ห้อง สมัยตะกี้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินตำบักหุ่งเสียงดังทางบ้านเขาเจ้าก็บ่เคยว่า แต่พอมื้อนี้ได้ย้ายมาอยู่ญี่ปุ่น จากอยู่บ้านก็ได้กลายมาเป็นห้องเช่าต้องปรับตัวกันไปอีกหลายเติบพี่น้องตำบักฮอกตำบักหุ่งหมู่นี่โคกห้ามวางติดพื้น ถ้าเจ้าสิตำบักฮอกบักหุ่งวางติดพื้นนี่เจ้าต้องมีแนวห้อง โดยว่าย่านคนข้างห้องเขาเจ้าว่าเสียงดังคือว่าหั่นล่ะพี่น้อง โดยว่าที่เขาเจ้าว่าเฮาเสียงดังเขาเจ้าก็สิโทรไปฟ้องคนที่ดูแลอพาร์ตเมนต์ยามนั้นคนที่ดูแลอพาร์ตเมนต์เขาเจ้าก็สิปิ้นกระดาษ ปิ้นข้อความว่าเฮาเสียงดังแน่ หรือเฮาเฮ็ดแนวกินเหม็นแน่ เขาเจ้าก็สิเอามาไว้หน้าประตูเฮาบางหม่องเขาเจ้าก็สิเอาไว้ใส่กล่องจดหมายไว้พี่น้อง บางหม่องเขาเจ้าก็สิติดไว้ลิฟต์แต่บางหม่องเขาเจ้าก็ติดไว้หน้าประตูเลย นี่ล่ะพี่น้องบ่แม่นว่ามีเงินแล้วสิเช่าห้องได้เบิดซุห้องของญี่ปุ่นมันบ่แม่นเด้ผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์เขาเจ้าก็ระบุไว้นำว่าเขาเจ้าสิรับผู้ใดหรือว่าสิรับคนต่างชาติเขามาอพาร์ตเมนต์เขาบ่ซึ่งหลายๆ คนมีปัญหา ผู้หญิงบางคนเลิกลากันกับผัวก็มี ในใจกะกะว่ามีเงินแล้วกะว่าสิออกไปเช่าห้องเอง สรุปสุดท้ายบางหม่องเขาเจ้าบ่ให้เช่าซ้ำพี่น้องหนึ่งเนื่องจากเขาเป็นคนต่างประเทศย่านเฮาเสียงดังสองย่านเฮาซอยเหลือเอาคนวีซ่าเบิดไปอยู่นำสามทั้งย่านเจ้าของห้องที่เขามาเช่าห้องวีซ่าเบิดแน่นู่นนี่นั่นแน่ ถ้าเปรียบเทียบกับคนญี่ปุ่นแล้ว คนต่างประเทศมีปัญหาหลายกว่าพี่น้อง นี่ล่ะคือเหตุผลหลักๆ เป็นหยังคนญี่ปุ่นหลายๆ คนเขาเจ้าคือบ่ให้คนต่างประเทศมาเช่าห้องเขาเจ้าอยู่ เข้าใจเขาเจ้าอยู่เด้พี่น้องว่าปัญหามันหลายอีหลี